คำสั่งนี้จากเมนู Home นะครับ จะเป็นการกระโดดกลับไปเปิดโปรแกรม Power Query Editor นะครับ กดขึ้นมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูทีละคนนะครับ ว่ามันมาทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ผมดูที่ Q1 นะครับ เวลาที่เรากลับมาที่ Power Query Editor นะครับ มันจะมีเราต้อง refresh ข้อมูลอีกทีหนึ่งสังเกตเห็นว่ายังไม่มีใครโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ยังไม่มี Johnny Bravo โผล่ขึ้นมา เราต้อง refresh อีกสักทีหนึ่งนะครับ ใน Power Query Editor นะครับ ผมไปเลือกคำว่า refresh all แปลว่า refresh ทุก table refresh ทุก table นะครับ มีกี่ชิ้น แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่ทำไง ก็โยนลงใน tooltip เห็นไหมโยนลงใน tooltip stock กับ COGS โยนลงมา ใน tooltip tooltip เนี่ย เกือบทุก visualization มีหมดเลย เมื่อมีการซ้อนทับกันของแกน หรือว่าการทำลำดับชั้นนะครับ hierarchy เราจะสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่าการเจาะลงไป มีในเอกสารนะ มีใน PDF นะครับ drill down คือเจาะลงไป ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ปี 2 ปีคือจุดนี้กับจุดนู้น เราสามารถเจาะเข้าไปข้างในชั้นที่ 2 ให้คุณมากดตรงนี้ สังเกตครับ นี่คือปี 2018 เมื่อมันชี้เจาะลงไปมันแยกเป็น quarter 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4อ่ะลองกดดู คือมันจะแยกเป็น product ที่เป็นหัวข้อตัวเดียวนะครับ ทีนี้ product ขายได้กี่บาทจะโชว์เป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าเราจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือมีอันนึงเป็น sum เอาเป็นว่าขอให้คล้ายกับ Excel ก็คืออันนึงเป็น sum อันนึงเป็นเขาแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือน Excel เลยเนาะเหมือน Excel Pivot เลยนะครับอ่ะ sum เขาเปอร์เซ็นต์เห็นนะ ก็ได้ แต่เรากดง่ายกว่าเนาะก็คือเรากดลิงก์จากอันที่เราอัปโหลดเนี่ยขึ้นไปง่ายกว่านะครับ success แล้วนะครับ publish เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะครับอ่ะก็เด้งมาที่เบราว์เซอร์ตัวนี้ นี่มันเขียนว่า Power BI ก็จริง แต่จริงๆแล้วมันคือชื่อเต็มๆคือ Power BI Service ที่เปิดบนเบราว์เซอร์ มาทั้งสองเพจ แล้วคุณต้องการจะ Presentation ให้กด View Full Screen คือในมุมมอง Desktop อ่ะ มันไม่มีเต็มจอ เลยมาเต็มจอตรงนี้แทน ตรงนี้มี เต็มจอนี่คือเต็มเต็มเลยนะ เต็มเต็มเลยแบบเต็มพื้นที่เลย นะครับ ก็หน้าต่างกด ESC ออกมานะ หน้าต่างที่เราเห็นเนี่ยคือหน้าต่าง Report นะ เป็นหน้าต่าง Report แปลว่าเราไม่ผมสามารถแชร์ไฟล์ให้คนอื่นได้ โดยการระบุว่าจะแชร์ให้ทั้งบริษัทเลย หรือแชร์ให้เป็นอีเมล ความสำคัญคือ คนที่รับจะรับไปแต่ report เท่านั้น ไม่สามารถ edit ได้ คือรับไป report เพื่อกดดูกดเล่น 2 คือคนที่รับไปเปิดดูต้องเป็นโปรทั้งหมด เราแชร์ให้เขาแต่เขาไม่เป็นโปรเขาก็เปิดไม่ได้ คนรับและคนส่งต้องเป็นโปร
โอเคครับผมขออนุญาตนะฮะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้ความรู้พวกเราทั้งExcel แล้วก็ Power BI ในวันนี้นะคะ